สวัสดีค่ะ ดร.ออยค่ะ ครีมนวด Dr.OiL นะคะ เป็นครีมนวดสมุนไพรไทย ที่ใช้นวัตกรรมนาโนเทคโนโลยีมาร่วม ครีมนวดตัวนี้ได้รับรางวัลเหรียญทองระดับโลก ครีมนวด Dr.OiL นะคะ จะเหมาะสำหรับผู้สูงอายุที่มีอาการปวดข้อปวดเข่า พนักงานออฟฟิศที่มีอาการออฟฟิศซินโดรม แล้วก็ยังเหมาะสำหรับคนที่ต้องก้มๆเงยๆมีอาการปวดหลัง อย่างพนักงานส่งของ ผู้ใช้แรงงาน หรือแม้กระทั่งเกษตรกรนะคะ ครีมนวด Dr.OiL ใช้อย่างไร ง่ายๆเลยค่ะ ก็เพียงทาบริเวณที่ปวดนะคะ หลังจากทาแล้วเนี่ยเราจะรู้สึกว่ามันเย็นก่อน แล้วมันจะร้อนขึ้นร้อนขึ้น จากงานวิจัยเนี่ยพบว่ามันสามารถร้อนนานถึง 24 ชั่วโมง เพราะฉะนั้นทาเพียงวันละครั้งก็เพียงพอค่ะ